บริเวณชายแดนทางภาคเหนือของประเทศไทย มีทีมฟุตบอลเยาวชน 12 คนทีมหนึ่ง วันหนึ่ง ผู้ช่วยโค้ชพานักฟุตบอลทั้ง 12 คน เดินทางท่องเที่ยวในถ้ำแห่งหนึ่ง แต่ด้วยความโชคร้ายทำให้ทุกคนต้องติดอยู่ภายในถ้ำ 2 อาทิตย์ที่ติดอยู่ในถ้ำ พวกเขาต่างเฝ้ารอความช่วยเหลือท่ามกลางถ้ำอันมืดมิด พวกเขาไม่เพียงแค่มีอาหารและน้ำไม่เพียงพอเท่านั้น มิหนำซ้ำออกซิเจนก็ค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆ ทีมหน่วยกู้ภัยจะช่วยชีวิตพวกเขาได้สำเร็จไหมนะ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิทยาศาสตร์สาวฮอต สถานที่เกิดเหตุคือจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย ในหุบเขาซึ่งอยู่บริเวณชายแดนประเทศไทยและประเทศพม่า มีถ้ำหินปูนแห่งหนึ่ง เนื่องจากลักษณะของถ้ำคล้ายกับผู้หญิงตะแคงตัวนอน ชาวบ้านจึงตั้งชื่อถ้ำแห่งนี้ว่า ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ภายในถ้ำมีลักษณะคดเคี้ยว ภูมิทัศน์สูงต่ำคละเคล้ากัน ทางเดินบางแห่งค่อนข้างแคบ สามารถเดินผ่านได้ทีละคนเท่านั้น นอกจากนี้ภายในตัวถ้ำยังมีความชื้นที่สูงมาก พื้นที่หลายแห่งมีน้ำท่วมขัง จึงเต็มไปด้วยความท้าทาย ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมีความยาว 11 กิโลเมตร เนื่องจากเป็นถ้ำที่มีความลึกมาก จึงยังไม่มีใครสามารถเดินสำรวจได้ทั่วทุกพื้นที่ ทำให้ถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ เช้าวันที่ 23 เดือนมิถุนายน มีทีมฟุตบอลเยาวชนพื้นที่ทีมหนึ่ง ผู้ช่วยโค้ชพานักฟุตบอลเยาวชน 12 คน ออกผจญภัยในถ้ำหลวง ต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนโลกขึ้น มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่ ผู้ช่วยโค้ชและเด็กๆอีก 12 ชีวิตจะถูกช่วยออกจากถ้ำได้หรือไม่ วันที่ 23 เดือนมิถุนายน ปี 2018 ทีมฟุตบอลเยาวชน ชื่อทีมหมูป่า ฝึกซ้อมฟุตบอลอยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดเชียงราย ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนคือโค้ชเอก โค้ชเอกอายุ 25 ปี เขาเคยบวชเป็นพระ 8 ปี หลังจากลาสิกขาแล้วในปี 2013 ได้เข้าร่วมกับทีมฟุตบอลหมูป่า โดยรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชประจำทีม โค้ชเอกนั้นสนิทกับพวกเด็กๆมาก เขาเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของพวกเด็กๆ ช่วงกลางวัน หลังจากที่โค้ชเอกและเหล่านักฟุตบอลกินข้าวกลางวันเสร็จ ตอนนั้นโค้ชเอกทราบมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเด็กชายไนท์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมฟุตบอลหมูป่า เพื่อจะเลี้ยงวันเกิดเด็กชายไนท์มีคนเสนอให้ไปผจญภัยที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน บริเวณชายแดนไทยพม่าจังหวัดเชียงราย สาเหตุที่มีคนเสนอเช่นนี้เป็นเพราะมีสมาชิกในทีมส่วนหนึ่งเคยไปที่ถ้ำหลวงมาก่อน ซึ่งในถ้ำหลวงเต็มไปด้วยความลึกลับและปริศนามากมาย หากได้ไปผจญภัยจะพบเจอกับความตื่นเต้นและสนุกสนาน เนื่องจากคนที่เคยเข้าไปในถ้ำหลวง ต่างก็สามารถกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย โค้ชเอกจึงเชื่อว่าถ้ำมีความปลอดภัย พอถึงตอนเย็นโค้ชเอกและนักฟุตบอลเยาวชนอีก 12 คน เดินทางไปยังร้านค้า เพื่อซื้อเค้กวันเกิดและขนม ทุกคนต่างพกพาน้ำและขนมติดตัว และขี่จักรยานออกเดินทางไปยังถ้ำหลวง จักรยานหลายคันขี่เข้าไปยังป่าทึบของภูเขา เวลานี้ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆดำ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความอยากรู้อยากเห็นของพวกเด็กๆเลย เวลาพลบค่ำโค้ชเอกและเด็กๆเดินทางมาถึงปากทางเข้าถ้ำหลวง พวกเขานำจักรยานและกระเป๋าหนังสือจอดวางไว้ที่หน้าปากถ้ำ จากนั้นนำเค้กวันเกิดและขนมเดินเข้าไปในถ้ำ เนื่องจากในถ้ำมืดมาก พวกเขาจึงจุดคบไฟเพื่อใช้ส่องทาง ภายในถ้ำมีความชื้นสูง การสัญจรก็ลำบาก แม้แต่คนพื้นที่ที่คุ้นชินกับสภาพของถ้ำก็ยังไม่กล้าเข้ามาที่ถ้ำแห่งนี้ในช่วงฤดูฝน เพราะเมื่อเข้าสู่หน้าฝนน้ำจะไหลท่วมภายในถ้ำ ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง ซึ่งเต็มไปด้วยความอันตราย โค้ชเอกและเด็กๆไม่เคยรับรู้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่มาก่อน พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำประมาณ 3 กิโลเมตร จากนั้นจึงพากันเลี้ยงวันเกิดเพื่อนร่วมทีม เดือนมิถุนายนเป็นช่วงฤดูฝนของประเทศไทย ขณะนี้ด้านนอกของถ้ำเกิดฝนตกหนัก ฝนที่กระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย ทำให้ปริมาณน้ำบนพื้นดินเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากภูมิศาสตร์ของถ้ำหลวงเป็นพื้นที่ต่ำ จึงทำให้น้ำฝนทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้าสู่ถ้ำหลวง หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง โค้ชเอกและเด็กๆทั้ง 12 คนที่อยู่ในถ้ำต่างก็เห็นระดับน้ำค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ น้ำที่ท่วมขังก็เพิ่มสูง จนกระทั่งท่วมหัวเข่าของพวกเขา ตอนนี้พวกเขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัว กว่าพวกเขาจะรู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น ก็ไม่ทันเสียแล้ว น้ำฝนได้ทะลักท่วมทางออกจนหมด หากจะฝ่าออกไปก็มีแต่จะต้องดำน้ำออกไปเท่านั้น สำหรับคนทั่วไปที่ไม่เคยฝึกฝนการดำน้ำมาก่อน มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้โดยสิ้นเชิง พวกเขาถูกบีบให้เดินลึกเข้าไปในถ้ำ มิเช่นนั้นก็จะถูกน้ำฝนที่เอ่อล้นเข้ามาท่วมจนมิด เด็กทั้ง 12 คนและผู้ช่วยโค้ชพากันเดินมุ่งหน้าไปยังส่วนที่ลึกของถ้ำต่อไป พวกเขาพบกับเนินหินสูงในถ้ำจึงพากันปีนขึ้นไปด้านบน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะปลอดภัยไปเปลาะหนึ่ง แต่หลังจากนี้จะทำอย่างไรกันต่อล่ะ เวลา1 ทุ่ม เมื่อเหล่าผู้ปกครองไม่เห็นลูกๆของตนเองกลับบ้าน โทรไปก็ไม่รับสาย จึงสอบถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ป่านนี้แล้วพวกเขาถึงรู้ว่าพวกเด็กๆยังไม่มีใครกลับเข้าบ้านเลย ฝั่งผู้ปกครองได้โทรศัพท์สอบถามหัวหน้าโค้ช หลังจากที่หัวหน้าโค้ชเสร็จสิ้นภารกิจ พบว่ามีเบอร์ที่ไม่ได้รับ 20 กว่าสาย ซึ่งเป็นเบอร์ของผู้ปกครองเด็กทั้งหมด เมื่อหัวหน้าโค้ชรับรู้ถึงเหตุร้าย จึงโทรศัพท์หาผู้ช่วยโค้ชเอก ปรากฏว่าไม่ว่าจะผู้ช่วยโค้ชหรือพวกเด็กๆ ต่างไม่มีใครรับโทรศัพท์เขาเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อหัวหน้าโค้ชสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทีมฟุตบอล ถึงรู้ว่าผู้ช่วยโค้ชเอกพาเด็กๆเดินทางไปที่ถ้ำหลวง เวลา 4 ทุ่มหลังจากที่หัวหน้าโค้ชทราบเรื่องราวทั้งหมด จึงออกเดินทางฝ่าฝนไปยังถ้ำหลวง พอถึงถ้ำเขาเห็นน้ำฝนไหลทะลักเข้าสู่ถ้ำไม่ขาดสาย และพบกับจักรยานอีกทั้งกระเป๋าของพวกเด็กๆที่ปากถ้ำ เมื่อเห็นสถานการณ์ที่อยู่เบื้องหน้า หัวหน้าโค้ชรับรู้ถึงลางร้ายที่จะเกิดขึ้นทันที จึงได้แจ้งความไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ผู้ช่วยโค้ชและเด็กๆทั้งหมด 13 คนหายตัวไป หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งความแล้ว ก็รีบติดต่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ออกค้นหาทันที ช่วงเวลา ตีหนึ่ง หลังจากที่แจ้งความไปแล้ว 3 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดแรกได้เข้าไปในถ้ำและเริ่มปฏิบัติการค้นหาโค้ชเอกและเด็กๆ แต่เหตุการณ์กลับซับซ้อนกว่าที่เจ้าหน้าที่คาดการเอาไว้ เนื่องจากยังเดินเข้าไปไม่ถึงไหน เจ้าหน้าที่ก็พบว่าน้ำได้ปิดกั้นทางเดินจนหมด หากจะเดินหน้าต่อก็ต้องใช้วิธีดำน้ำเท่านั้น ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสันนิษฐานว่า เนื่องจากปริมาณน้ำในถ้ำเพิ่มสูงขึ้น พวกเด็กๆจึงฝ่าออกมาไม่ได้ พวกเขาอาจจะติดอยู่ที่ใดที่หนึ่งในส่วนลึกของถ้ำ ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อ จึงพากันเดินกลับไปยังปากถ้ำเพื่อขอกำลังเสริม ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยกล่าวว่า ปริมาณน้ำในถ้ำไม่ใช่แค่สูงมากเท่านั้น อีกทั้งน้ำยังไหลเชี่ยวอีกด้วย ในน้ำปะปนไปด้วยสิ่งสกปรกมากมาย ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ชัดเจน หากยังฝืนเดินหน้าฝ่าเข้าไป อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ง่าย ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องปั๊มน้ำขนาดใหญ่ทำการดูดน้ำออกจากถ้ำ แต่เนื่องจากปัจจุบันเป็นหน้าฝนถึงแม้จะใช้เครื่องปั๊มน้ำเร่งดูดน้ำตลอดเวลา แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเชิญวิศวกรโยธาคนหนึ่งมาช่วยเหลืออีกแรง ภายใต้ความพยายามของวิศวกรคนนี้ทำให้ระดับน้ำในถ้ำลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด จึงสะดวกต่อทีมนักดำน้ำที่จะดำเข้าไปในส่วนลึกของถ้ำเพื่อทำการค้นหาผู้ประสบภัย เวลาผ่านไปไม่นาน ข่าวเด็กๆติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ทุกคนต่างแสดงความเป็นห่วง นักกู้ภัยมืออาชีพจาก 20 กว่าประเทศได้ทยอยออกเดินทางมายังประเทศไทย เพื่อช่วยค้นหา ทีมกู้ภัยประเทศไทยและเหล่าจิตอาสาต่างเร่งเดินทางไปยังถ้ำหลวง เพื่อช่วยค้นหาเด็กๆ แต่ระดับความยากในการกู้ภัยครั้งนี้เหนือความคาดหมาย เพราะไม่เพียงแต่จะต้องใช้อุปกรณ์กู้ภัยมืออาชีพเท่านั้น อีกทั้งยังต้องใช้นักกู้ภัยมืออาชีพอีกด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วัน ผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกต่างทยอยเดินทางมาที่ถ้ำหลวง เพื่อตรวจสอบสภาพของถ้ำ พวกเขาอิงจากสภาพการของถ้ำในการวางแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัย วันที่ 6 หลังจากที่พวกเด็กๆติดอยู่ภายในถ้ำ ทีมกู้ภัยต่างชาติก็เดินทางมาถึงถ้ำหลวง 2 คนในนั้นเป็นนักดำน้ำจากสมาคมกู้ภัยถ้ำอังกฤษ ชื่อว่าสแตนตัน อายุ 56 ปี และวอลเลนสัน อายุ 47 ปี ตอนนี้สภาพอากาศยังคงย่ำแย่ แต่เนื่องจากต้องรีบช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เร็วที่สุด สแตนตันและวอลเลนสันจึงฝ่าเข้าไปในถ้ำด้วยความกล้าหาญ ทั้งคู่เดินผ่านช่องทางที่ยากลำบาก จนในที่สุดก็มาถึงเนินสูงแห่งหนึ่งของถ้ำได้สำเร็จ พวกเขาต่างตกใจเมื่อได้พบเจอกับคนงานบริษัทน้ำของไทย 4 คนในถ้ำ พวกเขาติดอยู่ในถ้ำแห่งนี้เป็นเวลา1คืนเต็มๆ คนงานบริษัทน้ำเหล่านี้เข้ามาในถ้ำหลวงเมื่อวานตอนเย็น แต่ไม่คิดไม่ฝันว่าพวกตนจะมาติดอยู่ในถ้ำ ถ้าหากว่าสแตนตันและวอลเลนสันไม่ได้พบเจอพวกเขาทันเวลา พนักงานทั้ง 4 อาจจะต้องติดอยู่ในถ้ำนานกว่านี้ สแตนตันและวอลเลนสันวางแผนช่วยเหลือคนงานทั้ง 4 ออกจากถ้ำก่อน แต่ขณะทำการช่วยเหลือพวกเขา สแตนตันและวอลเลนสันก็พบกับปัญหา ในขณะทำการช่วยเหลือหนึ่งในคนงานบริษัทน้ำออกอาการตื่นตระหนก จึงไม่ให้ความร่วมมือในการพาเขาดำน้ำออกไป ทำให้เกือบจะเกิดอันตราย หากจะออกจากถ้ำก็ต้องดำน้ำฝ่าออกไปเท่านั้น จากเหตุการณ์นี้ สแตนตันและวอลเลนสันคิดว่าหากไม่มีวิธีที่จะทำให้พวกเด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำหลายวันจิตใจสงบลงได้ เกรงว่าอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือพวกเขา เนื่องจากต้องการแก้ไขปัญหาดังกล่าว สแตนตันและวอลเลนสันจึงขอความช่วยเหลือจากนักดำน้ำมืออาชีพ ซึ่งเป็นวิสัญญีแพทย์ชื่อว่าแฮร์ริส แฮร์ริสเป็นวิสัญญีแพทย์ชาวออสเตรเลียวัย 53 ปี เขามีประสบการณ์ดำน้ำกว่า 30 ปี แฮร์ริสออกเดินทางจากออสเตรเลียมายังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนประเทศไทย วันที่ 7 ที่ทีมฟุตบอลติดอยู่ในถ้ำ ผู้ช่วยโค้ชและพวกเด็กๆยังคงหลบอยู่ที่ใดที่หนึ่งสักแห่งในถ้ำ พวกเขานั่งล้อมวงกันและพยายามรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ เนื่องจากผู้ช่วยโค้ชเคยบวชเป็นพระมาก่อน เขาจึงสอนให้พวกเด็กๆฝึกนั่งสมาธิท่ามกลางความมืด เพื่อให้จิตใจสงบ ขณะนี้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยได้เดินทางมาถึงถ้ำหลวง เพื่อตรวจตราความคืบหน้าของภารกิจกู้ภัย นอกจากทีมกู้ภัยแล้ว จุดเกิดเหตุยังมีพลทหาร 840 นาย หน่วยรบพิเศษ 90 นาย อีกทั้งเฮลิคอปเตอร์และอุปกรณ์กู้ภัยจำนวนมาก วันที่ 12 ของการติดอยู่ในถ้ำ พวกเด็กๆไม่รู้ว่าตนเองจะสามารถรอดชีวิตออกจากถ้ำได้หรือไม่ ช่วงเวลา 4 ทุ่ม สองนักดำน้ำชาวอังกฤษ สแตนตันและวอลเลนสัน ได้เดินทางเข้าไปในถ้ำอีกครั้ง พวกเขาเดินทางไปจนถึงหาดพัทยา เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงหาดพัทยา ก็ตะโกนเรียกชื่อเด็กๆ ซึ่งพวกเด็กๆดูเหมือนจะได้ยินเสียงของพวกเขาเช่นกัน จากนั้นทั้งคู่ก็ดำน้ำข้ามหาดพัทยาเพื่อเดินทางค้นหาต่อไป เมื่อนักดำน้ำสแตนตันและวอลเลนสันโผล่พ้นเหนือผิวน้ำ ในที่สุดพวกเขาก็พบเจอกับเด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำ พวกเด็กๆติดอยู่บริเวณช่องแคบของโขดหิน โดยมีระยะห่างจากปากถ้ำ 4 กิโลเมตร สแตนตันและวอลเลนสันพูดภาษาไทยไม่ได้ พวกเขาใช้ภาษาอังกฤษถามเด็กๆว่าติดอยู่ที่นี่ทั้งหมดกี่คน โชคดีที่เด็กชายอดุลหนึ่งในสมาชิกทีมฟุตบอล พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย จึงพอสื่อสารกับนักดำน้ำได้ อดุลตอบกลับด้วยภาษาอังกฤษว่า 13 พอสแตนตันและวอลเลนสันได้ยินก็รู้สึกดีใจมาก เพราะนั่นหมายความว่าทุกคนยังปลอดภัย หลังจากที่นักดำน้ำตรวจสภาพร่างกายคร่าวๆให้กับเด็กๆ ผลปรากฏว่าสภาพร่างกายของเด็กๆดีกว่าที่คาดเอาไว้มาก และยังควบคุมอารมณ์ได้ดีอีกด้วย โค้ชเอกบอกกับเด็กๆว่าห้ามดื่มน้ำสกปรกเด็ดขาด เขาสอนพวกเด็กๆดื่มน้ำสะอาดจากหินย้อยเพื่อเอาตัวรอด โดยพวกเขาอาศัยขนมและเสบียงที่ซื้อไว้ก่อนเข้าถ้ำทั้งหมดในการดำรงชีวิต ช่วงเวลาหลายวันที่ติดอยู่ในถ้ำ โค้ชเอกบอกให้พวกเด็กๆนั่งสมาธิและนอนราบกับพื้นเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายและลดอาการหวาดกลัว ขณะติดถ้ำมีเด็กจำนวนหนึ่งเกิดอาการหวาดกลัว แต่โค้ชเอกก็พยายามสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขา โค้ชเอกบอกเด็กๆว่าจะต้องมีคนมาช่วยพวกเราอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้พวกเขาได้เจอกับนักกู้ภัยแล้ว เด็กๆต่างพากันซาบซึ้งจนน้ำตาเอ่อล้นออกมา ก่อนที่นักกู้ภัยทั้งสองจะจากไป ทั้งคู่ได้ให้ไฟฉายกับเด็กๆ และให้คำสัญญากับเด็กๆว่าจะนำอาหารและยาเข้ามาให้ เมื่อสแตนตันและวอลเลนสันกลับมาถึงปากถ้ำ ก็รีบนำข่าวดีมาบอกกับทีมนักกู้ภัยด้านนอกทันที แต่ติดปัญหาที่ว่าจะช่วยพวกเขาออกมาอย่างไร ทีมกู้ภัยเสนอให้ใช้เครื่องปั๊มน้ำ สูบน้ำที่ท่วมขังในถ้ำจนแห้ง ฝนที่ตกหนักทำให้ระดับน้ำในถ้ำหลวงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ น้ำก็ขุ่นมากเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก อีกทั้งตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการค้นหา ก็ใช้เครื่องปั๊มน้ำดูดน้ำออกตลอด 24 ชั่วโมง แต่ก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร เครื่องปั๊มน้ำยังถูกพวกเศษหินใบไม้ที่ติดเข้ามาอุดตันในเครื่อง ดังนั้นการพึ่งพาเครื่องปั๊มน้ำเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ทางออก วันที่ 13 ของการติดอยู่ในถ้ำ รัฐบาลไทยแถลงการว่าจะส่งทหารเรือและผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาและกู้ภัยเข้าไปในถ้ำหลวง เพื่อส่งเสบียงอาหารและกระเป๋าชูชีพให้กับผู้ประสบภัย อีกทั้งจะทำการตรวจสอบสภาพพื้นที่ที่ทั้ง 13 คนหลบภัยอยู่ เพื่อวางแผนการอพยพผู้ประสบภัยต่อไป เวลา สองทุ่ม 37 นาทีทหารเรือนายหนึ่งชื่อจ่าแซม ขณะกำลังวางแผนเส้นทางอพยพผู้ประสบภัยออกจากถ้ำ เนื่องจากออกซิเจนในถังอากาศไม่เพียงพอ จึงหมดสติอยู่บริเวณห่างจากปากถ้ำ 1.5 กิโลเมตร นักกู้ภัยที่ตามเข้ามาทีหลัง เมื่อเห็นจ่าแซมนอนหมดสติอยู่กลางน้ำ จึงรีบทำการช่วยเหลือ แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตจ่าแซมไว้ได้ เขาเสียชีวิตหลังจากการปฐมพยาบาล ข่าวร้ายนี้ต่างสร้างความสะเทือนใจให้กับทีมกู้ภัยทุกคน วันที่ 16 ของการติดอยู่ในถ้ำ เนื่องจากฝนเริ่มเบาบางลง บวกกับเครื่องปั๊มน้ำที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ปริมาณน้ำในถ้ำหลวงลดระดับลงชั่วคราว นักพยากรณ์อากาศรายงานว่า อีก 3 วันข้างหน้าจะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ถ้าถึงตอนนั้นน้ำปริมาณมากจะไหลเข้าสู่ถ้ำ ซึ่งจะเป็นปัญหาต่อปฏิบัติการกู้ภัย เวลาที่ล่วงเลยไปเรื่อยๆ บวกกับฝนห่าใหญ่ที่กำลังย่างกรายเข้ามา หากไม่ได้ข้อสรุปเรื่องแผนการช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยก็จะหมดหนทางรอด ทีมกู้ภัยจึงทำการคัดเลือกแผนการ จนได้ข้อสรุปว่าจะใช้แผนการที่ 5 ทีมกู้ภัยให้ผู้ประสบภัยสวมหน้ากากดำน้ำที่ทำขึ้นพิเศษ เพื่อใช้ในการหายใจ และใช้ยาสลบเคตามีนในปริมาณที่เหมาะสมกับพวกเด็กๆ ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อไม่ให้พวกเด็กๆ เกิดอาการกลัวแล้วขัดขืนขณะอยู่ใต้น้ำ จากนั้นจะใช้นักดำน้ำ2คนประกบเด็ก1คนในการลำเลียง เช่นนี้ก็จะอพยพพวกเขาออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย เมื่อเลือกแผนการช่วยเหลือเสร็จสรรพ ทีมกู้ภัยก็ออกปฏิบัติภารกิจรอบแรกทันที พวกเขาจัดเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือ โดยใช้เชือกหนาผูกเชื่อมตั้งแต่ปากถ้ำไปจนถึงเนินหินที่เด็กๆอยู่ เช่นนี้ทีมกู้ภัยก็สามารถวางแนวเชือกลงสู่ใต้น้ำเพื่อนำทางได้ หลังจากแพทย์ที่อยู่ในถ้ำทำการตรวจสภาพร่างกายของเด็กทุกคนแล้ว จึงตัดสินใจให้ทีมกู้ภัยช่วยเหลือน้องมงคลที่มีสภาพร่างกายอ่อนแอที่สุดออกไปก่อน มิเช่นนั้นอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ นักดำน้ำ2คนพาตัวน้องมงคลที่ถูกวางยาสลบลงสู่ใต้น้ำ พวกเขาดำน้ำตามเชือกนำทาง แต่ขณะดำน้ำก็พบเจอกับปัญหา พวกเขาดำน้ำจนถึงช่องแคบที่สุดของถ้ำ ซึ่งช่องแคบนี้ไม่สามารถลอดผ่านพร้อมกัน2คนได้ เมื่อพวกเขามาถึงช่องแคบดังกล่าว นักดำน้ำคนแรกดำลอดช่องแคบออกไปก่อน จากนั้นนักดำน้ำอีกคนค่อยๆดันตัวผู้ประสบภัยลอดผ่านช่องแคบออกมา ในที่สุดน้องมงคลก็ลอดผ่านช่องแคบที่สุดของถ้ำได้สำเร็จ จนกระทั่งถูกช่วยเหลือออกจากถ้ำ พวกเขาปฏิบัติการตามแผนจนช่วยเด็กๆออกจากถ้ำได้4คน ทุกๆครั้งที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้สำเร็จ ทีมกู้ภัยทั้งหมดที่อยู่ปากถ้ำก็จะส่งเสียงเฮออกมา ความทุ่มเทอย่างเหน็ดเหนื่อยทั้ง 16 วันของทีมกู้ภัยไม่สูญเปล่า หลังจากนี้พวกเขาต้องทำการช่วยคนที่เหลือ วันที่ 17 ของการติดอยู่ในถ้ำ ทีมกู้ภัยออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยรอบที่ 2 ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เวลานานถึง 9 ชั่วโมง ซึ่งพวกเขาสามารถช่วยชีวิตเด็กๆได้เพิ่มอีก 4 คน ตอนนี้เหลือเพียง 5 คนเท่านั้น วันที่ 17 ของการติดอยู่ในถ้ำ ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เวลา 7 ชั่วโมง ในที่สุดก็ช่วยเหลือโค้ชและเด็กที่เหลือ 4 คนออกมาได้สำเร็จ ภายใต้ความพยายามของทุกภาคส่วนในการช่วย 13 ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำจนออกมาได้อย่างปลอดภัย ช่วงเวลาดังกล่าวได้สร้างความประทับใจให้กับนักกู้ภัยทั่วโลกเป็นอย่างมาก บรรดาทีมกู้ภัยประสบความสำเร็จในภารกิจกู้ชีพที่มีความยากระดับสูง นักกู้ภัยคนหนึ่งกล่าวว่า ปฏิบัติการช่วยเหลือรอบสุดท้ายอันตรายมาก หลังจากที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยคนสุดท้ายออกจากถ้ำได้สำเร็จ น้ำก็ไหลท่วมเข้ามาในถ้ำหลวงทันที หลังจากเหตุการณ์ถ้ำหลวง พระมหากษัตริย์ไทยโปรดเกล้าพระราชทานยศนาวาตรี และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือกให้กับนายสมานคุณนันจ่าแซม เพื่อเป็นการสรรเสริญความดีของฮีโร่ท่านนี้ หลังจากภารกิจสำเร็จไปแล้วครึ่งปี ชาวบ้านได้สร้างรูปหล่อจ่าแซมขึ้นบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เพื่อรำลึกถึงเขา วันที่ 1 เดือนตุลาคม ปี 2019 ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้าชมถ้ำ จากเหตุการณ์สะเทือนโลกที่เกิดขึ้น ทำให้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก ปี 2020 หลังจากที่ภารกิจค้นหาเด็กๆสำเร็จลุล่วงได้ 2 ปี ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้จัดพิธีย้อนรำลึกถึงผู้สละชีพบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน พวกเขาได้เรียนเชิญนักกู้ภัยในเหตุการณ์ รวมไปถึงโค้ชเอกและทีมฟุตบอลเยาวชนเข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นการขอบคุณในคุณูปการของนักกู้ภัยในเหตุการณ์ทั้งหมด ปัจจุบันพวกเด็กๆมีสภาพร่างกายและสภาพจิตใจที่แข็งแรง พวกเขายังคงรักในฟุตบอลและสนุกสนานกับการใช้ชีวิต หวังว่าบทสรุปของเรื่องราวนี้จะทำให้ฮีโร่ผู้เสียสละทั้งสองคนซาบซึ้งใจ เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้